โอเค เดี๋ยวเรามา unbox กล่องนี้กล่องแรกนะ
แกครับเอา โอเค
หลานเลือกมุมนี้เลยนะ
เว้ย
โอเค เลือก เดี๋ยวก่อน มา เดี๋ยวยายทำให้ เดี๋ยวยายทำให้ลูก เดี๋ยวกล่องมันเสียเพราะยายจะเก็บกล่องไว้ ปึ๊บ ก่อนนะใจเย็น อ๋อ นี่ไง โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ โอเค
นี่แกก่อนง่ายสิแก
เรายังไม่ดูการ์ดนะคะ เอาไม่ดูการ์ด ไม่ดูการ์ด อึส อึส อึส
อุ๊ย
ปืน เอาปืนมาก่อนแล้ว ปืนมาก่อนแล้วทุกคน
ปืนวิ่งหนีอ่ะ
<laughs> เอาขึ้นมาบนนี้ลูก เอาวางบนนี้ เอาวางบนนี้
มาได้อะไร
ดูดิ ดูดิ หนูจะได้อะไร อ่ะ
ลือจันเลย
มา เดี๋ยวยายไอ้นี่ให้ ยายตัดซองให้อุ้ย
โอ้ย มันที่หล่น
ยายตัดซองให้ อันนี้ นี่ นี่ อุ้ย มีตาส่องด้วยนะ เดี๋ยวตัดดีๆ ตัดดีๆ
ไม่ให้คนเห็น
เอาไม่ให้คนเห็นด้วยใช่ไหม
อ๋อแต่กัน
ดูซิ ตัวแรกได้เป็นอะไรคะ
ไม่ต้องพูดแล้ว ว้าว
ว้าวอุ๊ย น่ารักอ่ะ น่ารัก อุ๊ย น้องมอลลี่ ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูดิ สีเขียวเขียว สีเขียวเขียวตัวใสๆ เอ๊ะ ไหนดูข้างหลังมีอันนี้ไหมลูก อ๋อ ข้างหลังมีแบบนี้ ตัวไหนนะ ตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้ไง นี่ไง
อ๋อ
นี่ไง ตัวล่างของกล่อง นี่ไง
อะไรโชคดี
นี่ ได้ตัวนี
อะไรโชคดี
้ เก่งมาก วางโชว์ไว้ ไหนดูการ์ด ลูกไหนดูการ์ด การ์ด นี่ไง การ์ดน้อง โอ้ ตั้งดีๆ ตั้งดีๆ
นอนหล่น
น้องหล่น เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นลูก เดี๋ยวตั้งการ์ดดีๆก่อน
การ์ดดีหรือว่าขาดนี่
<laughs> การ์ดดี เดี๋ยวเราต้องตั้งการ์ด นี่
ว้า
อันนี้ นี่
วิสี่เหลี่ยมอยู่ข้างใน
นะ
เปิดหน้าออกมาแค่นั้น
เปิดหน้า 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 นี่ ตั้งอย่างนี้ก็ได้
ตอนนี้ปิดไม่ค่อยสนิทเหมือนกัน
อ่ะ อือหือ วาง ยืน น้องยืน น้องยืนวางดีๆ อันนี้ตัวที่สองใช่ไหมคะ
ใช่อะของตัวซื้อ
ตัวที่สอง ตัวที่สองค่ะ เดี๋ยวยายแกะก้นให้ ใจเย็น น่ารักไหม
มาแล้วจู
น่ารัก หนูเอาให้กล้องดูสิคะ ให้กล้องดู
ผีวิญญาณหลอน
ไว้
ผีแค่หลอดแค่หลอดคนหลอดหลอด
แครอทนะ อันนี้กล่องนี้แกะยาก ไม่อยากให้กล่องเสียไง กล่องเมื่อกี้แกะง่ายเชียวกล่องนี้แกะยาก
เราดูกันว่าจะได้ตัวอะไรเสีย
อือหือ
ไม่ไก่ยาก
เออกล่องนี้แกะยาก
ดูสิดูสิได้ไปโชคดีเสร็จแล้วง่ายสิโชคดีจัง
ติดกาวฉันแน่นเลยเชอะ เดี๋ยวกัน
เขาอาจจะเผลอติดกาวนั่นเกินไป
ติดกาวแน่นเกินไปทีเมื่อกี้ติดกาวไม่แน่นเลยก็ได้กรีด
อ๋อมันต้องติดขนาดตรงนี้ห้วย
นี่อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น
กลับมาได้
อ๋อเราต้องกรีดกลับมาด้านนี้ นี่โอ้โห
ขาด
โอเคโอเค ดูดิดูดิดูดิลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยใจเย็นรอหน่อยเอาให้กล้องดูด้วยสิ ให้กล้องดูด้วย
เนี่ย นายมีที่ไกลอยู่
มีไหม
มี
โอ้ยแกะเบาๆเดี๋ยวซองยายจะเสีย
ไปกัน
ว้าวมีน้องฮาร์ดหาน้องฮาร์ดไหมเนี่ยอันเนี้ยใช่ไหมไม่ใช่น้องฮาร์ด
แต่ว่าได้ตัว
Space Molly ได้ตัวสีชมพูโอเคนี่เขย่าได้เออตัวนี้หน้ากากแน่นสีนี่ไงเห็นไหม หน้ากากแน่นปิดลงมา
แต่ว่าตัวนี้นี่กัดไม่แน่น
อันนั้นก็โอเคอ่ะเดี๋ยวก่อนใจเย็น
แต่กับน้องเลย
การ์ดได้การ์ดเอาการ์ดน้องอยู่ไหนการ์ดน้องอยู่นี่ การ์ดน้องอยู่นี่ นี่นะคะเอาเนี่ย
ต่อไปยังหนึ่ง
ยังไม่เจอ secret ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นๆค่ะคุณหลานที่รักใจเย็นจ๋า
แกะยังหนึ่งแกะมาก
เออให้ยายแกะบ้างได้ให้ซีแกะก็ได้ไม่เป็นไร ขอ secret เดี๋ยวยายแกะนะงั้นเดี๋ยวยายแกะยายขอ secret หน่อย โอเค
แล้วก็ขอ secret
ได้ อย่าพึ่งอ่ะซีเลือกเอากล่องนั้นใช่ไหม
ใช่ยังหนึ่งก็เลือกได้
อ่ะยายเลือกกล่องนี้นะอ่ะดูซีบังกล้องแล้ว ยายเลือกกล่องนี้นะกล้องไม่เห็น นี่กล่องนี้นะ โอเคเอาแกะพร้อมกันเดี๋ยวยายแกะให้ก่อนเดี๋ยวยายแกะให้ก่อน
มอลลี่ล้มแล้ว
มอลลี่ล้มแล้ว
เพื่อนคนนี้เตะมอลลี่ล้มเลย มอลลี่คนนี้งอน
เดี๋ยวก่อน
ปิดได้พอดี
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงอ่ะ
อุ้ยปิดได้พอดีหน่อย ต้องใช้มือแน่นๆปิด
โอ้เดี๋ยวก่อน ตรงนี้เดี๋ยวต้องหยุดใจเย็น
นอนเปิดหน้าก่อน